ตอนนี้
โอ้
เหมือนไปกราบ
Another day has gone.
เนี่ย another day
Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? You're not
You're not here with me อ้าวแคนดิเดตคนต่อไป
here with me.
ขอฟังทีได้เปล่า
ผู้เข้าประกวดคนต่อไป
ของออฟร้องคนแรกไปแล้วข้าวๆแล้ว
อิดขึ้นมาอิด
อิด
อิดลองสิคะอิดลองดิ
Another day has gone.
หมอนี่ได้อยู่แล้ว อุ้ย
I'm still all alone.
อยากฟังทีอ่ะ
How could this be?
ฟังผู้เข้าประกวด รายที่สาม
You're not here with me.
ผู้เข้าประกวดคน
มาที่
อ่ะขอทีนะ
ต่อไป
Another day has gone. I'm still all alone.
เอาคนนี้
How could this be? You're not here with me.
นั่น
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เปลี่ยน
ขายของแต่วันเลย เอาให้
อยากได้ท่อนนี้
ไป
ทีหนึ่งประโยค
เอาทีไปขึ้น
ต้องหัดกันขายด้วยนะลูก
นำเสนอมาโลกขายมา
ช่วยหากันใหญ่เลย
Never say goodbye เอาใครต่อคะ
ประโยคสอง Never say goodbye.
พี่หญิงร้องหลังๆเนี่ยพี่
อืม
เนาะ
เริ่มอยู่ใน4 1หรือเปล่า
เอาอีกไหม
ไม่ งั้นต้องแบ่งเป็นครึ่ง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 มา
อ๋อใช่
เป็นสี่คนผู้ชายขึ้นมาเงี้ยแล้วผู้หญิงค่อยมา
นั่นแหละ
Every day ตอนนี้หมายถึงว่าอันนี้ครึ่งหน้าครึ่งหลังครึ่งหน้าครึ่งหลัง
แต่มันจะไม่จบดีนะพี่ประโยค
หรือว่าเขารอมาเล่นข้างล่างก็ได้นะพี่
ลองมาเล่นอันหลัง
ข้างล่างก็ได้
อ้าวคนที่สอง
คนที่สองใครอยาก
อิดไหมพี่
อิดนะ
ต่อ
Never say goodbye
พี่ว่าอิดไปขึ้นอันนี้ไหม
ติดมาต่อใช่เป็นออฟก็ได้
อ๋อ
You never say
อ่ะ
เป็น
goodbye
ไหนออฟร้องเลยค่ะลูก
Say goodbye. Someone
ไม่ไหว
me why.
ไม่ไหวไปก่อน
Tell me why. Did you have to go?
Leave my world so cold.
Leave my world so cold.
ได้ไหม
ออฟมาออฟ
ได้เนาะ
อ๋อไป
ออฟนะคะออฟ ผู้หญิงบ้าง
อ้าว
ใครจะเสนอตัวก่อนนะลูกมา สาวๆใครอยากร้องท่อนนี้ขึ้นมาก่อนเลย
ร้องได้หมดทุกคนแหละแต่ใครจะมาก่อนดี
Every day I sit and ask myself
เอาอีกร้องมาดีลูก
บรรทัดสามลูก
อีขึ้นมาก่อนบ้างดิ
It is myself.
ลองค่ะ
อืม
Whispers in my ear and say, How did I slip away? Something whispers in my ear and say,
อีกก็ได้นะ เพราะอีกเขาไม่ค่อยได้
อ่ะงั้นเป็นอีกนะคะโอเค
ไม่ต่ำไปเนาะ
อีกนะ
ต่อไปเป็น it
That you
P of it นะคะ
อันที่สองนี่ใครคะพี่อิดพี่ออฟ
อันนี้รวมเหรอ
อืม
You're not alone อันแรก หรือจะเป็นคนเดียว
คนเดียวไหมพี่ เดี๋ยวจะได้ค่อยๆหนาๆ
ต้องเพิ่มนะ
ต้องหลายรอบ
You are not alone
เดี๋ยวร้องท่อนเนี้ย
understand ผู้ชายผู้หญิงดิ
ผู้หญิงก่อนไหมพี่
อ่ะ ลูกนิกไหมคะ ลูกนิกลูกนิกลูก that you are not alone
That you are not
You are not alone.
บรรทัดสี่ลูก
That you are not alone
ยังไม่เพิ่มคีย์
บรรทัดสี่
คีย์นี้ก่อนอย่าเพิ่งไป
มันขึ้นสูงแล้ว
That you are not alone.
Far away, I'm here to stay.
นุกนิกนุกนิก
พี่คะ
โอเคน้องนิกนิกนะคะ
มีอีกอันหนึ่งนี่
หวย
อ่า
ใครอะพี่อิดเหรอ
อีกคนจะเป็นใครคะ
แอนไหม
น่านี่ใครร้อง
แอนลองสิ
แอนสิคะลูก
You are not alone.
You are not alone.
I'm here with you. Though we're far apart, always in my heart. You are not alone. All alone.
ทีนี้อาจจะประสานเนาะ
นี่ เดี๋ยว
Why?
เดี๋ยวมีคอรัสมาด้วยตรงนี้
เติมเข้าไป แอนเนาะ แอนไหม
Oh.
แอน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 มาเนาะ
เดี๋ยวเราใส่ภาษา
แอนถึงไหนอะคะ
ถึงเนี่ยค่ะ Y O เลยลูก
ก่อน all alone อ่ะ
ถึงจบเลยลูก
Why
O alone
บรรทัดนั้นเลยลูก
why oh
เอ๊ะตรงนี้มันประสานใช่ไหมพี่
ก็ช่วยกันก็ถึงแค่ you are not alone นะคะขึ้นด้วยอิดอีกป่ะคะ
อิด
Just the other night
มา
It
น้องอิดลูก
หยิด
Just the other night, I thought I heard you cry, asking me to come and hold you in my arms.
I can hear ขึ้นใหม่แล้วอีกคนหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องอีกคนนึงป่ะคะถึง
เป็น
my arms เป็น
แม็ก
แม็กแม็ก
เออเหลือแม็กละแม็ก
Can hear ร้องไงตรงนี้
I can hear.
แม็ก
พี่มาร์ค
ครับ
ลองร้องหน่อยคะ
เจ็บคออยู่อะครับ
หรอแต่ร้องได้ใช่ไหม
ครับคิดว่าออกได้อยู่
I can hear you pray, burning down
ไปตรงไหนนะครับ
I can hear your praise จนถึง
with your hand.
I will
so forever can begin
I can hear นะ
ถึง begin นะคะ match
โอเคครับ
ผู้หญิง
กลับมาอีกรอบ ผู้โชคดีคือ
ซานิ
ซานิ
ซานี่อ่ะ
Every day I sit and ask myself, how did love slip away? There's something whisper in my ear and say,
Whispers, whisper เสียงเดียวกันเนาะ Something whispers
There's something whisper in my ear
เอ๊ะคนละเสียงกันเถอะ
and say,
ดาดาดีดีถูกแล้วถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้ว Something whispers ดาดาดีเดเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยนโน้ต คุณครูเรียกผิด
Something whispered and I say
Something whispers เออ
something whisper in my
ต่อไปหมู
you're not
ear and
คุณจะซอน
alone.
ต่อไปใครคะ
คุณแจซอนจะไปไหน
คุณแจซอน
ตรงไหนคะ
ไปตรงนี้ไหมคุณแจซอน
กจฟ
Whisper ตรงนี้เลย
that you are not อ๋อเหรอ
แจซอนมานี่ไหม
ดีไหม เหลือใครอะคะ
From here,
เดินแจซอนเดียว
for I'm here with you.
ตรงนี้จะเป็นหมู่เหรอ
Though you're far away,
อ๋อ ไม่มีคนหนึ่ง
อ้าวมีนิวตี้ด้วย อะ
I'm here to stay.
นี่ก็
นิวตี้มาตรงนี้ดิ
I'm here to stay.
ก็นิวตี้หรือเปล่า
นิวตี้ดีกว่าตรงนี้ มันแบบพุ่งดี
นี่อีกคนนึง
หนูถึงตรง stay ใช่ไหมคะคุณครู
อ่าพอดี
Stay ค่ะ
ค่ะ
ก็คนละประโยคก็เหมือนข้างบนแล้วก็ครบพอดี
Stay stay
เพราะผู้หญิงก็สามสาม
ตรงนี้มาถ้าเป็นผู้ชายจะดีกว่าเพราะ
เป็นกุญแจซอนใช่ไหม
and girl
ใช่ค่ะเป็นกุญแจซอนก่อนนะคะ
มันความหมายมันน่าจะผู้ชาย
นิวตี้เดี๋ยวนิวตี้
You are not alone.
แล้วก็นิวตี้ต่อ
นิวตี้ต่อดูแจซอนเนาะ
นิวตี้ For you are not alone หลังนะฮะ
นิวตี้ ค่ะ
นี่เป็นผู้ชายมา เพราะมันพูดถึงผู้หญิง
พอ be there ผู้หญิงก็ด้วยแล้วกันนะ be there
ตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้หมู่
เอาไหมคะ
ค่ะ
ผู้หญิงด้วยมาชายหญิง
อ้าวผู้ชายร้อง whisper three words and I'll come running and girl you know that I'll be there แล้วผู้หญิงก็ช่วย I'll be there ผู้หญิงมาเข้าเฉพาะ I'll be there สุดท้าย
ผู้ชายรวม 4 คนเลยใช่ไหม
ค่ะผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ
Whisper three words.
ใช่สิ
ค่ะ
Whisper three words and I come
ถึง I'll be there
ตรงนี้ก็มาชายหญิง
แล้วก็ I'll be there จุดอันที่สองก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ผู้หญิงช่วยด้วย ครูแก๊ปคะขอตรง whisper ได้ป่ะ
นี่ก็รวมจนจบ
Running ทำหน้า
งงงวยกล้วยปิ้งเปิดในนั้นดีกว่ามั้ง
เจ๊มวยไหม
เปิดฟังซะเลย
มันนึกไม่ออก
โน้ตไม่ถูกอ่ะโน้ตเนี่ย ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งนะ แล้วคอรัสข้างหลังก็ร้องด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
มีเดี๋ยวเป็นแบ่งเป็นประสานบ้างก็ได้ไม่ยาก
แต่ก็เมนรวมไปก่อนเดี๋ยวค่อยแยกลายประสานนะคะ
ด้วยสาม
ขออีกทีได้